สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เอาละมองเห็น มองเห็นปุ๊บบีบแตรใส่เลยนะ
เอ่ออะไรเนี่ย
โอ้วันนี้ถูกหวยเรียงเบอร์
อ่า
หกตัวเลย
อ่าแล้วมาอะไรอยู่เนี่ย
แวะกินข้าวไง
ที่ไหน
เนี่ยปั๊มเนี่ย
โธ่
พอดีเลยเห็นแม่แกลงไปซื้อข้าวกินพอดี
แล้วจะไปไหนต่อ
บอกว่าอ้าวก็เป็นหน้างานนี่แหละ ไปรออยู่นู่นน่ะ
อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่นะ
ใช่ วันนี้เท่าไหร่ ความจริงนะ ความจริงนะแฟนคลับ FC อยากรู้
สามพันกว่าคน
สามพันกว่าสามพันเจ็ดได้ไหม
สามพันสี่
สามพันสี่โอ้โห อย่างนี้ท่านก็ถูกหวยเลยดิ
โอ้หวยต้องกินต้องกินฮานามิแล้วอะ
โอ้โห นั่นไง โฆษณาให้เขาอีก
ง่วงนอน
อื
ไม่ใช่ละเอาไว้เคี้ยวเล่น
ม
จะกลับบ้าน
แต่คนคนที่เขาดูคลิปนะ
อืม
เขาชื่นชมป๋ามากเลย
ทำไมอะ
ฮะ
ทำไม
เขารักป๋าขึ้นอีกเยอะเลย
จริงเปล่า
จริง
อืม
แสดงว่าไม่เคยไปดู
ไม่เคยผมไม่ได้เล่นโซเชียล
เออเนี่ยผมเปิดให้ดูนะ ผมอ่านให้ดูเลยเนี่ย
ไหนดูหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโกหกกัน
เขาด่าผมอ่ะแต่ผม
ไม่ได้ด่ามีแต่คนรัก
อืมแต่ผมไม่มีอะไรเขาด่าหรอก
แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาฝากผมมาบอกป๋านะ
ว่า
บางบอกขออีกรอบได้ไหม
เงินยัง
อ้าวจริงๆ
เงินยังใช้ไม่หมดเลยจะไปเอาเงินเขาอีกแล้ว
อ้าวเขาเรียกร้องมาจริงๆนะเขาบอกว่าวันนั้นเขาดูไม่จุใจป๋าบอกให้สั่งเลิกก่อน
อืม
เสียดายมากเขาบอกอย่างนี้
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวไว้
ช่วยบอกกำนันแก่หน่อยนะคะ ว่าขอมาบางบ่ออีกรอบหนึ่งเขาจะรอเขาจะตุ้มโฮมทีมงานเขาทั้งบริษัท
อืม
มาหาป๋าเลย ดูดิ คลิปเนี้ยเย่กำนันแกะมาถูกทางแล้วครับ ในรอบสี่ห้าปีนี้ไม่เคยมีหมอลำวงใหญ่มาลงในพื้นที่ตลาดเสริมสุขเลย
อืม
ทั้งๆทที่เขตนี้เป็นชุมชนโรงงานรอบหน้าจัดมาลงให้ให้ได้นะครับแน่ยินดีกับกำนันแน่เห็นไหม
อืม นั่นก็อืมขอบใจมาก
แฟนคลับน่ารักทุกคนเลยนะ
อืม
ที่ที่เสริมสุขอะบางบ่ออะแต่ละคนนี่เขาชมกำนันมากเลย
คนเยอะ แต่หมอลำไม่เคยไปจริง
หมอลำไม่เคยไป เขาบอกว่าชุมชนใหญ่ด้วย โรงงานมันเยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้บ้านเช่าโรงงานเยอะแต่ว่า
ใช่ ไปอีกไหม
ไปเดี๋ยวเรา
รอคิวก่อนนะ
เราคิวปีหน้า
แต่เห็นท่านได้ข่าวว่าท่านถือคิวต้องเยอะเลย
ปีหน้าไม่ค่อยมีอ่ะ
ฮะ
ปีหน้าไม่ค่อยมี เดี๋ยวไม่ได้คุยกับซอสเนี่ยปล่อยเขาก่อนสภาพไหลไปก่อน
ผมว่ายังไงซอกับบอสน่าจะเชียร์ป๋าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่เลย
แต่ว่าทำได้หมดตะดงตะเดือดผมทำได้หมด
นี่ไง คนอย่างป๋ามันต้องแบบนี้
ไม่ไม่ยาก พวกผมเยอะไม่เป็นไรหรอกผมผมไม่แบกคนเดียวหรอก
เนี่ย เนี่ย เนี่ยทำไมแฟนคลับ FC ชอบป๋ารู้ไหมมันมีคอมเมนต์หนึ่งเออเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
อื
เขาบอกว่าหาคนแบบนี้ยากที่เสมอต้นเสมอปลาย แม้แต่วงไม่มีงานป๋าก็ยังช่วยหาที่ลงให้
อืม หลายแสนอยู่
อะไรหลายแสน
ตั้ง ตั้งหลักเอาเงินเดือนก็ผมเลยดีกว่า
อ๋อหมายความว่าเจ็บตัว
แบบแบบ ไม่เป็นไรหรอก
อย่าใส่หัวดิ เดี๋ยวแฟนคลับ FC เขา
เออไม่เป็นไร
สงสารป๋าอยู่แล้ว
มันไม่ต้อง สบายสบาย
เออ มันต้องงั้นดิ
นักรบ
เดี๋ยวเขาสงสารป๋าเดี๋ยวเขาก็หาที่ที่
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
มันธรรมดาวงการนี้มีได้มีเสีย
ใช่ มีได้มีเสียเหมือนแทงหวยนะที่เราพูดกันนะนะ
อืม
แต่ก็ยินดีนะวันนี้นะ
อืม
ยินดีก็ติปห้าร้อยไปกินข้าวอย่างเงี้ย
เออ ทิปมาห้าร้อยหน่อยป๋ามา กินข้าวหน่อย
เนี่ยมาพูดใส่ใส่ไอ้นี่อีกแล้ว
เนี่ย มันต้องมีบ้างดิเออพาน้องๆแวะกินข้าวนี่หมอลำขับรถตามผมสาม
นะ เอาไปพันหนึ่งนะพาเลี้ยงเหล้าด้วย
โอ้โหครับสุดยอดครับ ขอบคุณกำนันแกะครับ ขอบคุณกำนันแกะ
ไปแล้วง่วงนอนเดี๋ยวฮานามิหมดแล้วหลับเลยนะเนี่ย
เอา มีใครเคยได้แบบผมไหมเนี่ย
โอ้ได้ทุกคน
โอ้ เด้อโอเคป๋าโชคดีเดินทางปลอดภัย
ไปเดี๋ยวง่วงนอนจะกลับบ้านพรุ่งนี้มีงาน
รอบไหนรอบไหน
อะไร
ต่อไปรอบไหนของป๋า
ก็นู่นแหละมกราน่ะ
ไม่วันที่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อวันที่สิบ
วันที่สิบนะ
เอ่ออยู่มินบุรีกำแพง
โอเค ฝากแฟนคลับ FC ครับนี่ครับ กำนันแกะเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ กำนันแกะหลุดโลกครับ วันที่สิบครับอย่าลืมจะผ่านครับ อยู่รามคำแหงนะครับอ่าตรงขามครับ ไทยวัสดุแล้วนะครับ พี่น้องครับ วันที่สิบนะครับ เป็นงานของกำนันแกะ แกะเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ วันที่สิบเด้อพี่น้องเด้อมาครับ ทั้งพี่ปาดเซเว่นบักใหญ่ลูกสาวข่อยกินข้าวได้อะไรจ๊ะ
แกงจืดค่ะป๊า
แกงจืด กับข้าวเปล่า กินสำนีก็อยู่ได้เนาะอีหลาเนาะ
บ่ส่ำนี้แหล้วมันเบิดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
สมพองมันจอย พี่น้องเพิ่นครับ FC ที่อยู่เมืองนอก ฝากอาหารเสริมมาให้ลูกสาวข่อยนะ ฝากพวกวิตามินจังซี่แหมน้ำมันตักปลาจังซี่แหมส่งมาให้ลูกสาวข่อยเนี่ยเพราะว่าทั้งเมืองนอกเขามีอาหารเสริม เบิ่งเนี่ย เอาแขนไว้ให้พ่อมึงดูโอ้ยมันจ่อยโพด
อุ๊ยหล้าเคยอ้วนอยู่เดะป๊า
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ถามอีหลี
สี่สิบสาม
สิบสามเอียงเนี่ย กินอย่างเดียวเลย ลูกไส้ลาพอกันใช่ กินแล้วก็นอน
ไปกำลังกินกำลังนอน
เออกินดีดี ผมกับบตัด พี่น้องสิวายฟังมือหนึงนั่งกินอยู่นี่ นกขี่ใส่หัว <laughs> มันคิดว่าแต่ห้างนก นกมันคิดว่าแต่ห้างมันนะลงมันนกมาขี่ใส่หัวแม่โอ้ยตายตายตาย โอ้มือได้ดีถอดรูปล่ะฮะมือได้ดีถอดรูป
แต่ว่าผมมันหยองดีดีเดะ
หึ
บ่มีวัน
มื้ออยู่วัด
บ่มีวัน
เด้อ
อยู่วัด
พ่อสิบอกเด้อ โต้ตลกมันมาโต้ต้องมัดจุกไว้ปล่อยยาวๆเลยแล้วก็มัดจุก มัดจุกมันว่า แล้วก็แต่งคืออ้ายป้อยฝ่ายไหมเคยเคยเบิ่งเสียงอีสานแต่ก่อนบ่
เคย
บ่ทัน
อ้าวข้อยเบิ่งคุมื้อ
เบิ่งดูมือน่ะแต่งตัวแบบนั้น เปลี่ยนลุคเจ้าของใส่สุดนักเรียนแน่
เบิ่งแต่กี้ล่ะซุมื้อ
อืม ใส่สุดนักเรียน อย่าใส่ถองกางเกงแดงตัวเก่าๆนั่นขอลอง เปลี่ยนเนี่ย
หาเงินอยู่
หาเงินก็บอก โอ้ย มาพอกันอีกแล้วพอกันอีกแล้ว ทีมตามมาเอาไหมไปนอนสายบ่นี่กลับขอนแก่นพุ่นนอนสารคามกลับบ้านเลยบ่สิบ่คิดฮอดสาวหมอลำบ่ฮะสิบ่สิบ่คิดฮอดสาวหมอลำบ่เออบ่เป็นหยังกับข้อหาเขาก็ได้เออสิได้มาอีกมื้อใด
รอกันครับประมาณอาทิตย์หนึงนะครับ
เออรอคิวบอดแจ้งกันวะ
ที่ไม่ได้บอกน้ำยาอยู่บ่
เป็นหยัง
น้ำบ่อาบ
ว่าแต่เขาสู้กันนั่นแหละน้ำบ่อาบบักฮามึง เออเออเอาไปเลยเอาไปเลย เดี๋ยวพอสิขับรถหนี้มาแล้ว ไปทางไหนก็พอครับ ทีมงานสาวน้อย
เอาล้านหนึ่ง
ห้องน้ำอยู่พุ่นเด้อห้องน้ำพุ่นอยู่สุดพุ่น
หาเรื่องกินก่อนคือกดของเขาหมวดพวกเรื่องการงานที่ตรง
ห่วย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 โอ้แกล้งพอเนาะนี่ โอ้
ลำโพงก็เปิดอยู่นะต้น
อย่าเลย
แล้วแต่
กำลังสิเข้าแล้ว เอาอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องครับมืออื่นครับ อยู่ที่สนามไส้เขตครับ อยู่จังหวัดไหนเกาะ
ฉะเชิงเทรา
บอกไหม
ฉะเชิงเทรา
มึงคือจังหวัดสะเอาไหม
ฉะเชิงเทรา
เฮ้ย บักเงาะเอาบอกหยอกนัวหัวมวลนึงครับ อย่าถือสาครับ ทุกอย่างที่ท่านได้เห็นหรือว่าคำพูดทุกคำ
เป็นเรื่องจริงค่ะ
คำพูดทุกคำที่ออกไปครับ คือ
เรื่องจริง
อย่าว่าเรื่องจริง มันคือการที่ให้พวกท่านสนุกสนานกับพวกเราครับ แต่อีหลีครับทางหลังบ้านครับเขาบอกกันม้วนมวนบอกภาษา
จ้า จ้า
ม้วนมวนตัวหักลูกหักเต้าตัวบักลาอังเสียอีหลาอังเสียอีหลา
เก็บบ่หัว
แบบแบบ
เก็บวะผมหยิก
เฮ้ยตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะเออ
ว่า ว่าเขาอยู่ลูกแย่แหละ
เออ
ที่เฮาที่เฮา
แล้วเจอที่บ้านเนี่ย
อ่า
ที่บ้านจูหน่อย
เอียงก็
ที่บ้านจูหน่อย
โอ้ยหาบอกเขาบอกฮา
จูดี้เดี๋ยวประมาณ
โอ้ยจูดี้จูดี้น้อย จูน้อย จูน้อยไหล
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ดันช่องซีบีถึงแสน Subscribe ครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ ฝากช่องปอมแปมนะครับอาทิพรบ่
อาตีอีกแล้ว
อาติพร
สิเปลี่ยนชื่อแล้วพ่อโจสิเปลี่ยนชื่อให้แล้วมันเอิ้นยาก
ลำเพลิน ลำเพลิน Official ครับ
บอมแปมอธิพร
แล้วก็ฝาก
บักห่ากี่ดิ
ช่อง ฝากช่องบักลาน้ำนะครับ
ไปกันใส่
บักเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ
จ้ะ
ตอนนี้ผู้ติดตามกับบอทันถึงหาหมื่นอยู่ด้านไหนถึงหาหมื่นครับ เอาเถอะละน้อยครับ
อีกวันสองหมื่น
แต่อันนี่เขาไปใกล้แล้วครับสิเขาเจ็ดหมื่นละมั้ง
เจ็ดหมื่นละแปดหมื่นละ
หมื่นสาม
อืม ฮะ
เจ็ดหมื่นสาม
เจ็ดหมื่นสามแล้วครับ เอาฝากด้านซอยกันครับไปถึงแสน subscribe
ฝากด้วยเด้อค่ะอีพ่อแม่ค่ะ
ดันทุกช่องแล้วครับ ที่เป็นลูกเป็นเต้าของพ่อของแม่ครับ เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับนี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ